โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้นะ เราอยู่ในแมป มาครับ parkour ในโทรศัพท์นะ ซึ่ง หลังจากที่ผมไปดูคลิป ของ ของอันเก่าแล้วรู้สึกเหมือนว่าการเล่นในโทรศัพท์ เสียง รู้สึกเสียงไม่ค่อยดีเลย เออ ก็คือก็คือ เวลาเล่นในโทรศัพท์อ่ะมันจะมีเสียงกดด้วย เออ เพราะฉะนั้นก็ ไม่เป็นไรหรอกอืม ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่น parkour กันนะ ชุบชุบโอ้โห ง่ายง่ายง่ายๆ โอเคครับ เลเวลแรก แล้วมันใช่ spawn point ป่ะเนี่ย <laughs> อ๋อ stage หนึ่ง ชึบ ชึบ โอ๊ยโอ้โห ไม่ได้เล่นนาน โอเค เอาใหม่ ชึบชึบ ชึบ โอเค เออ ดึง โอ้ ให้ตายเถอะ เงียบ เงียบ ชึบ โอเค โอ้ โอ้โห ด่านแรกผมก็ยังไปไม่ได้เลย เออ ไม่มีลิ้งแมปนะฮะ เพราะว่าไปโหลดมา <laughs> แล้วมันไม่มีไฟล์แมปไง โอเค ชึบ อึ๊บ โอ้โห มันโดดถึงเลยวะเนี่ย stage หนึ่ง โอเค เอาไหม อึ๊บชึบไม่แล้วเราไม่รีบ เราไม่รีบ อือหือ ถึงด้วย โอเค โอ้ย เกือบแล้ว stage สอง ชึบ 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 โอ้ เอ่อ ชึบ ในด่านสองมันดูเหมือนง่ายกว่าด่านแรกอีก โอ้โห โอ้โห เอาไงดี ชึบ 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 โอ้ my god เออ โอ้โห มันต้อง มันต้องวิ่งแล้วก็โดดแหละ อึ๊บ อึ๊บ โอเค โอเค อ้า อือ เลยบล็อกดึง เอาใหม่ ชึบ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  โอเค โอเค ถึง ไม่ ผ่าน โอเค โอ้โห โอ้โห ไอ้ด่านนี้ อ้าว กำลังจะพูดเลยพูดด่านนี้ง่ายสุดท้ายตกเลย โอเคเอาใหม่ ฮึบชึบโอเค เฮ้ยเย่ อ่า ทางนี้ งับงับ เสียงในคลิปจะดังไปเปล่าวะ โอ้โห คือมันไม่ใช่เสียงเกมนะมันจะเป็นเสียง เอ้ยไม่ใช่ดิ มันเป็นเสียงเกมอ่ะไม่ใช่เสียงผมนะที่ว่ามันจะดังเนี่ย โอเค จิบจิบ จิบจิบ ปึ๊บ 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 โอเค โอเค โอ้ my god เขาวงกต ให้ตายเถอะ ผมไม่ถนัดเขาวงกตเท่าเลย ลิ้นพัน โอเค เกาะขอบไว้แล้วกัน อ้าวตัน เอาละเอาละ เออตันอีกแล้ว อ่า อันนี้ไปได้ ตันไหมมีตันด้วยโอเค stage เจ็ด ฮะอ๋อ ทำไมมัน อ๋อกดย่องอยู่ก็ว่าเหอะทำไมทำไมเดินไม่ได้ มาหนึ่งสองฮึบ ฮึบโอเค ฮึบโอเค โอเคถัดไปก็ปีนแร่ งอแอมมาลัน ทาน แล้วก็ไปชั้นหนังสือตรงนี้ ตรงนั้นตรงนี้อือหืออือหือ ทำไมด่านพวกนี้มันไม่ยากเหมือนด่านแรกเลยวะ หรือว่าผมผมคิดไปเองวะ โอเค ด่านแรกน่ะยากสุดก็น่าจะเป็นสลัมบอลน่ะ อึบ อึบ โอเค ชึบ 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 อ่าโอ้ย อันแรกไปเลย เงียบ เงียบ แล้วก็เฮ้ยถึงโอเค โดดโดดอ่า ทำไม โดด แล้วก็โดดไปทางนั้นก็ เออเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งโอเค วิ่งโอเค เออเดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งโอเคโอ้ผ่าน stage สิบห้า มีกี่เลเวลวะเนี่ย ตรงไหนตรงนั้น ชึบโอเคถึง โอ้ <laughs> อะไรติดคอวะเนี่ย อ่าไม่ โอเค ชึบ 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 อือหือ ชึบ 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 โอเค ดีสโตน อ่ะ โอ้ย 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 หิน หินตำ มันตำไง อ๋อ แล้วเราจะขึ้นไง อ๋อ อย่างนี้ ทางขึ้น ฮึบ ชึบ ฮึบ ฮึ ฮึ โอ้ ตาย โอ้โห เป็นด่านที่ข้างล่างน่าจะอันตรายสุดละ งับ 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 อ้าว เอาใหม่ ชึบ ชึบ ฮึบ ฮึบ เฮ้อ เฮ้อ โอเค ฮึบ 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 อืม เริ่มยากแล้ว เริ่มยากแล้ว เอาใหม่ ฮึบ โอ้โห ยากว่ะ เฮ้ย เอาว่ะ เอาละ เอาละ ชึบ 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 โอ้โห โดดไงวะน่ะ อันนี้บล็อกน่ารำคาญว่ะ ฮึ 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 โอ้โห โดดไม่ติด จบเลย โอเค เอาใหม่ ไม่เป็นไร ฮึ มันจะนานก็เพราะว่า อ๋อ เข้าใจแล้ว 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 โอเค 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 ฮึบ อ้าว โดดไม่ติด ก็คือเราต้องเลาะ เลาะขอบมันไปอะ แต่ว่าเราจะล่วงเปล่า เอาใหม่ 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 อึบ อุ๊ย เกือบ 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 อือหือ อ๋อ <laughs> เลย จบแล้ว เอาใหม่ แวบ แวบ โอเค ไปก็ ฮึ อือ งานเนี้ยแหละ ตายแน่นอน ด่านเนี้ย ยากมาก สุดเตอร์สุดเตอร์แล้ว อ่ะ สู้สู้ ฮึ อือ ฮึ ฮึ โอ้ย จบแล้ว แหม โอ้ ฮึ อ่า ให้ตายเถอะ ฮึบ ฮึบ ฮึ อู้ มันยากมาก ให้ตายเหอะ อ่ะเหลืออีกหลายด่านอยู่ อ่ะเอาด่านนี้ให้จบอ่ะ ฮึบ อ่ะ ด่านนี้ บอกเลยว่ายากมาก ยากจริงๆ มัน บล็อกมันเหนียวอ่ะ ฮึโอ้โห อะไรติดคอเนี่ย โอเค ฮึ มันจะเออ เอาใหม่ มันจะโดดยังไงวะเนี่ย เอาใหม่ แฮะ โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวผมตัด เดี๋ยวผมตัดต่อแล้วกัน หมดความหวัง หมดความหวังแล้วจริงๆ ทำอะไรไม่ได้แล้ว จะตาย โอเค เอาใหม่ ไหนละ เราจะไม่ยอมถอย ฮึ มันจะ มันจะไปยังไงวะ โอเค เฮ้อ เฮ้อ ฮึ โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ขนาดห่างกันสี่บล็อกผมยังโดดไม่ได้อีกเหรอ ครับ ชึบ โอเค สุดแรงเกิดอืม เอ้ย คลิปมันจะนานนะเนี่ยรู้ไหม คือ มันจะ โอ้ มันจะโดดยังไงวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ ฮึบ ฮึอ๋อ เฮ้ยโอ้ย ฮึ เยี่ยมโอ้ย หมดความหวัง ฮึบ ฮึบ ฮึ เออ มาแหละ เอาใหม่ ชึบ ชึบ ฮึบ ฮึ อ่า อ่า โอ้ จบเลย อย่า <laughs> เอาไงดีอ่ะ มันไปไม่ได้อ่ะ ด่านน้ำผึ้งนี่โคตรยาก โคตรยาก อือหือ โคตรยาก เออ ไอตรง ตรงนั้นรู้ละ น่ะน่ะน่ะ เออ ไอตรงขั้นสองอ่ะ ก็คือเราต้องโดดสุดขอบบล็อกมันถึงจะไป ได้ โอ้โห เอาใหม่ มันต้องโดดสุดขอบบล็อกเลย ฮึบ เฮ้อ มัน เออ อีกนานนะกว่าจะผ่าน <laughs> อยู่ด่านๆเนี่ย คือเพื่อนผมมาเล่นนี่ ตายแน่ๆ มัน ยากมาก ยากมาก โอ้โห คำสุดท้าย ยากมาก โอ้โห โอ้ my god เออ ตายเหอะ ผมอยากจะกลืนน้ำลายตัวเองเหลือเกิน โอ้ มาถึงขั้นนี้แล้วยังจะตกอีก ไอ้ด่านนั้นน่ะยากจริง ผมไม่อยาก ไม่อยากหันกลับไปมองแล้ว ให้ตายเหอะ ผมไม่ถนัดน้ำผึ้งเลย มันเหนียวมาก ฮึบ ฮึ โอเค อะไรอะข้างหน้า ผ่านแล้วเหรอ เฮ้ย ด่านสุดท้ายนี่ว่า เอาใหม่ ฮึ ฮึ โอเค ฮึบ ชึบ กระโดด กระโดด โอเค ขึ้นมาข้างบน โอ้โห มันช่างเป็นอะไรที่ สวยงามมาก มาก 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 โอ้โห ทำไม ชึบ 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 เป็น parkour ที่ ยากสุดละ ที่ผมเคยเล่นมานี่ด่านน้ำผึ้งนี่ไม่อยากเจ็บ ไม่อยากแบบจะกลับไปเจอมันแล้วแบบมันยากมาก โอเค อึ๊บ มาฮะ เฮ้ย Thanks for playing อยู่ข้างหน้านี่หว่า ฮึบ ชึบ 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 ผ่านโอ้ congratulations you complete the อ้าว generic parkour อ่า จบแล้ว ก็ อือหือแหลกเลย <laughs> แหลกเลยฮะ จังหวะนี้ โอเคฮะ จบแล้วฮะ ก็เกียร์ทีมฮะ โอเค จบแล้ว บินกลับไปดูตรงนั้นก่อน วันด่านไม้ โอ้โห รู้สึกแหลกเลย โอ้ my god ด่านที่ยากที่สุด ด่านน้ำผึ้งนะ เป็นด่านที่ไม่อยากคิดเลย เนี่ย <laughs> อย่าเลย อย่าเล่นอีกเลยขอร้อง โอเคครับ จบแล้ว generic parkour แล้วก็มีป้ายข้างหน้า Rebeat the parkour เริ่มใหม่ Thanks for playing อุ้ย เสียงแจ้งเตือนมา อะไรวะ ไม่รู้ ช่างมัน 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 เออ ตัดออก ตัดออก <laughs> อ่า เดี๋ยว รู้สึกแค้นเหลือเกิน เออ ขอระเบิดก่อน ด่านี่ มา ดู ที เอ็น ที ได้ มาดิ มาดิ <laughs> รำคาญแล้วด่านนี้ ไป เอา จุดไม่ได้ จุดไฟไม่ได้ เอ่อ เห็นที่ expert โอเค ชึบ อีตุ้ม ตุ้ม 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 เออ เย้ด่านนี้ไปไกลๆหัวผมเลย อ้าว <laughs> ตุ้ม โอ้ มี command block ด้วยฮะ เอซาว Particle Action Bar อ๋อ โอเค จบแล้วก็ ลิงก์แบบไม่มีฮะ ก็คลิปนี้จบเป็นเท่านี้ก่อน โอเคลาละ บาย อ้าว <laughs> ลืมกดปิด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ โอเคครับ คลิปนี้จบแล้ว บาย